สวัสดีครับพบจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับ นี่แปดดีๆออกมา ออกไปรอบนึงแล้วนะครับสักตีสี่ตีห้าครับผม แล้วก็นอนต่อ ปล่อยใหญ่หอดแจงเลยครับ นายเอฟซีดูครับ ไม่แจ้งได้ไง ดูครับ อืมไม่แจ้ง เพิ่งเอาวัวออกจากกอคิดดูแล้วกันครับผม เจ็ดโมงเช้าครับ พอดนตรีนอนลำก็เล่น สว่างนะครับผมเล่นว่างเลยครับยันว่างเลย เนี่ยปล่อยใหญ่เพิ่งเอากายเอาวัวเอาควายออกจากคอครับตัวแรกเลยนะครับ <laughs> ม่วนคักเลย <laughs> เออ <laughs> นานๆนะครับ นายนุกตีกับหมอลำเต็มวงใหญ่นะครับเจ้าน้อยเป็นบันแพงครับเป็นธรรมดาครับ แต่ลูก ลูกล้านเองเป็น คนรองด้วย จัดเต็มตีไปเลยครับ เอฟ ซี บางคนก็เพิ่งมานะครับ เอฟ ซี จากเมืองโกงเมืองการด้วยนะครับ เอาเลยดีๆเอาเลยเอาเลย อืมดีๆครับ ครับดีๆไปดูไปฝัดกับปีเซียโดเข้ามาแล้วครับผม ก็ เอฟ ซี ยังอยู่อีกเยอะนะครับผมสถานที่เดินทางกลับก็กลับนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้กลับก็ แวะปักป้อนหนังเล่นบ้านนองนะครับ กากงกาแฟนะครับโอนตินเครื่องดื่มมีปลอมครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับผม ที่รักและเป็นกำลังใจกันนะครับผม อืม มาดีๆ อ่ะดีๆมามามา อ่ะดีๆเออ มา พ่อใหญ่ฮอดแจ้งฮอดแจ้ง <laughs> ปกติพ่อใหญ่เอาวัวควายออกจากคอกก็ประมาณ ตีห้ากว่าๆครับยังไม่ทันสว่างนะครับผม แต่นี่สุดยอดครับ <laughs> สว่างคาตา ทำแกงซีก้าไม่ว่าวัวควาย หรือว่านี่น้องๆดีดีเอ้ยดุกดิกเอ้ยหมูอ้วน กะวนกะวาย เพราะลุงเดียกับป้านางกับเพลีย จัดสุดๆเลยครับ ดีดีมา ดีดีมา นี่ เดี๋ยวบรรยากาศนะครับ ดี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  นี่น้องดีดี ดีดีอย่าไปกินมั่วนะลูกนะมานี่มาเร็วมามาเร็วมา มาเร็วดีดีมา ดีดีไม่เอาไม่เอามาเร็วมามามา มานี่ นี่ ไปไล่ต้นวัวปู่นู่นไปตามปู่ดูสนุกไหมเมื่อคืนม่วนกรุ๊บ พวกนี้งงทำไมวันนี้สาย <laughs> ทำไมปู่สายจังวันนี้ <laughs> ใบตองอ่ะใบยอไอ อะไรนะ หมูยอครับหมูยอ อ่านั่นจากกรุงเทพนะครับผม เดินทางกลับแล้วครับผมสว่างเลยแกครับ มาจากกรุงเทพนะครับสาธิตฮอดแจ้งปู่อ่างอดแจ้ง <laughs> ให้ปรับบรรยายแล้วกันครับ ว่าแจ้งไม่แจ้งครับผม ปกติแกจะ วัวควายจะออกคอกตั้งแต่ไม่สว่างนะครับผม <laughs> อ่าเสียโดก็รู้เรื่องกันไหมครับผมแต่ว่าเป็นรถยนต์มาก็จะไม่ข้ามไป นี่ครับ เอฟ ซี ทุกคนก็บางคนก็ยัง แหว หนังเล่นหนังเล่นนะครับเดินไปปักป้อนนะครับไกล เหนื่อยกายเมื่อยกันนะครับบ้านน้องใต้ลงใต้รูปกัน เอาครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆแล้วฝากช่องป้านางไว้ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม นี่น้องๆงงครับเอ๊ะ ทำไมวันนี้สายจัง <laughs> ทำไมปล่อยให้สายจังวันนี้ ดีดี้รู้จักไหมอ่ะดีดี้ฮะ <laughs> รู้จักไหมฮะ <laughs> รู้จักนะอ่ะดีดี้ ขี้เล่นครับขี้เล่น ฮะ <laughs> อ่าแน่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 